สวัสดีครับ จากร้านช่างธันวาซ่อมมือถือนะครับ amazfit อันนี้เป็นของคุณเบลนะครับ ซ่อมเสร็จแล้วเรียบร้อย ประกอบเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ เครื่องเปิดไม่ติดครับ เปิดไม่ติด แล้วก็ใช้งานไม่ได้นะครับ ตอนนี้ก็ซ่อมเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ ชาร์จแบตเตอรี่ให้เต็ม 100% ทดสอบการชาร์จนะครับ ชาร์จเข้านะครับ ก่อนหน้านี้เครื่องเปิดไม่ติดนะครับ ทางร้านก็ซ่อมเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ เปิดติดละใช้งานได้ชาร์จเข้านะครับ ชาร์จเข้าให้เต็ม 100% แล้วนะครับ ปุ่มนะครับ ทดสอบกด อันนี้ปุ่ม down กดได้นะครับ ปุ่ม up ครับ ปุ่ม back ครับ select back select back select นะครับ กดได้นะครับ นี่เลื่อนครับ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ นี่เลื่อนขึ้นเลื่อนลง ปัดซ้ายปัดขวานะครับ ใช้งานได้นะครับ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวก็ส่งกลับให้คุณเบลนะครับ amazfit ส่งมาซ่อมกันเยอะนะครับ พวกชาร์จไม่เข้า เปิดไม่ติด หรือว่าแบตหมดเร็ว ติดต่อมาได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ